สวัสดีค่ะ พบกับหมอนินจากช่อง Lanin Cha สี่สองแปดเก้า อีกครั้งนะคะ วันนี้มาใน playlist ความรักหลากสี volume สอง รายปักษ์สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร คำทำนายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ปักษ์นี้ความรักของผู้ที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้าง และมีหนทางแก้ไขอย่างไร สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ดวงความรักรายปักษ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบหก มีนา เจ้าชะตาได้ไพ่ใบแรกก็ The Lover เลย ควีนถือถ้วยและห้าไม้เท้า สภาวะอารมณ์ของผู้ที่เกิดวันอังคารในปักษ์นี้ พยายามจะค้นหาความคำตอบนะคะ เพราะตัวนี้มันจิตใจมันว้าวุ่นวุ่นวาย ความคิดคำนึง ที่คิดอยู่คนเดียวเนี่ย นั่งคิดนั่งมองความรักครั้งนี้ของตน ความรักที่มีอยู่ในใจนี่เต็มเปี่ยมเลยนะคะ เพราะขึ้น The Lover เนี่ย กับ Queen ถ้วยเนี่ย มันเป็นแทนสัญลักษณ์ของคนที่มีความรัก อยู่เต็มเปี่ยมหัวใจ แต่ความว้าวุ่นเพราะความรักเนี่ยเกิดขึ้นละ ความรักครั้งนี้ทำให้รู้สึกว้าวุ่นจิตใจ ต้องการคำตอบ ต้องการความชัดเจน ต้องความต้องการความเด่นชัด เพราะถ้าห้าไม้เท้าเนี่ยมันทุกอย่างมันดูวุ่นวาย มันดูแย่งชิง มันดูไม่ลงรอยกัน แล้วมาดูคู่รักของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ด้านคู่รักได้ควีนถือดาบ ได้ Judgment ได้ The Fool มันแทนสภาวะอารมณ์ของเขาตอนนี้ The Fool มันแทนที่คนพร้อมที่จะเสี่ยง และก้าวออกไปผจญภัยสู่โลกภายนอก ขนาดเดินเนี่ย เท้าสองข้างเดินอยู่บนชะง่อนผา และข้างล่างเป็นเหวลึก ก็พร้อมที่จะลงไปด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม มันเป็นตัวบอกเลยว่าสภาวะอารมณ์ของเขาตอนนี้ อยากออกจากสถานการณ์นี้ Judgment แทนการตัดสินใจ แล้วอยู่ตรงกลางเนี่ย การตัดสินใจเกิดขึ้นแล้ว พร้อมที่จะเดินออกไปสู่อิสรภาพ อดีตที่ผ่านมาได้ควีนดาบ มันแทนความรู้สึกของเขาคือเขากับความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาค่อนข้างตึงเครียดกับมัน คนสองคน บนสสายสัมพันธ์ของความรักกับมีความรู้สึกแตกต่างกันคนละขั้วเลย คนหนึ่งเต็มไปด้วยความรักความถวิลหา อีกคนหนึ่งกับอยากแกะพันธนาการนี้ออก แล้วออกไปสู่อิสรภาพ ปักนี้เหตุการณ์ในปักนี้จะมีการเริ่มต้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เมื่อตีความรวมไพ่ทางเขา ทางคู่รักของคุณ เหมือนจะมีการเริ่มต้นใหม่ กับสิ่งกับสิ่งใหม่ๆ เหตุการณ์ในครั้งนี้จะมีคนหนึ่งที่ทุกข์ตรอมตรมและเครียด เพราะคิงถือดาบเนี่ยแทนความเครียดความทุกข์ตรอมตรม การแก้ไขปัญหา ไม่ได้กายไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด หรือเคลียร์ทุกอย่างจนกระจ่างใจ เพราะ The Magician เนี่ยถ้าแก้ปัญหาจะใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้กุศโลบายใช้ชั้นเชิงที่เหนือชั้น ดังนั้น เหตุการณ์ความรักของผู้ที่เกิดวันอังคารหากมีเรื่องบาดหมางจิตใจกัน โอกาส ที่เขาหรือเธอของคุณจะเดินออกจากชีวิต สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ อยากให้คุณแก้ไขปัญหา ด้วย ปฏิภาณไหวพริบนะคะ ใช้ชั้นเชิงอย่าใช้ความทื่อมะลื่ออย่าใช้แบบความเถนตรงจนเกินไปบางครั้งเราต้องแก้ปัญหาด้วยไม้นวมด้วยหลักจิตวิทยาถ้าไม่อยากสูญเสียความรักครั้งนี้ไปนะคะแต่ถ้ามันเกินที่จะยื้อ ถ้าไพ่มันขึ้นขนาดนี้ คนที่เกี่ยวข้องน่ะคู่ของคุณ ยากที่จะยื้อนะ เพราะเขาพร้อมที่จะไปเสมอ แต่ด้วยสถานการณ์ตรงนี้ ถ้าคุณยัง คอนโทรลมันได้ อาจจะดึงอาจจะซื้อเวลาได้ ตัวสุดท้ายขึ้นเจ็ดดาบ แทนบุคคลคนหนึ่ง หลบลี้หนีออกจากแหล่งชุมชนออกจากค่ายทหาร เอาทรัพย์สินสิ่งของบางอย่างออกไปด้วย รอยยิ้มที่กลุ้มกลิ่ม มีเล่ห์เหลี่ยม มีชั้นเชิง เป็นการแอบย่องออกไปอย่างไม่สะทกสะท้าน เมื่อไพ่สรุปขึ้นอย่างนี้ ถ้าคุณใช้ การยื้อที่ไม่ละมุนละม่อมเข้าไปแน่นอนแล้วแนวโน้มไปเนี่ย ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การสูญเสียครั้งนี้คำทำนายของหมออาจจะทำให้คุณเจ็บปวดรวดร้าวนะแต่หมอต้องพูดความจริงให้คุณยอมรับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารในปักนี้นะคะ สำหรับคู่ที่มีอะไรบาดหมางกันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูคนที่เพิ่งจะเริ่มสานสัมพันธ์ สำหรับหนุ่มสาวที่เพิ่งจะเริ่มสานสัมพันธ์ อาจจะกำลังว้าวุ่นตัดสินใจอยู่ว่า มีช้อยให้เลือกเยอะเหลือเกินจะเลือกคนไหนดี ถ้าคุณกำลังตัดสินใจเลือกใครสักคนที่คุณกำลังคบค้าสมาคมอยู่ ขอจงสงวนท่าทีและรักษาระยะห่างเอาไว้นะคะ เพราะไพ่ The Fool เนี่ย ศัพท์หมอ ที่ใช้กับเพื่อนๆและครูและครูที่ใช้กันเขาเรียกว่ารักนิรันดร์ฟันแล้วทิ้ง ดังนั้นถ้ายังไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ อย่าพึ่งหลวมตัวปล่อยเนื้อปล่อยตัวเด็ดขาด ให้คบไปเล่นๆเป็นเพื่อนเที่ยวเพื่อนเฮฮาเพื่อนสนุก อย่าเผลอตัวเผลอใจเพราะไพ่เจ็ดดาบเข้ามาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ไวไฟอยู่แล้วนะ ระวังไว้ด้วย ส่วนสถานการณ์ถ้าคุณควบคุมได้แล้วคุณรู้เท่าทันคนนี้ กับหนุ่มสาวที่เพิ่งจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ รู้เท่าทันมันไม่มีอะไรน่าห่วง ให้ระวังใจตัวเอง เพราะคนที่ได้ The Lover ไปสถิตอยู่กับตัวเนี่ย จิตใจมันจะไหวหวาม มันจะอ่อนไหวไปกับ เสน่หาไปกับความรัก แล้วมาเจอ The Fool ด้วย แล้วสถานการณ์ขึ้น The Magician ทุกอย่างมันดู จะลื่นไหลไปหมด ยังไงก็ขอให้ยับยั้งชั่งใจนะคะ สำหรับหนุ่มโสด สาวโสด ที่ยังไม่เจอใครแล้วกำลังจะเริ่มเรียนรู้ จะมีใครสักคนเข้ามา จะเข้ามาในรูปแบบ ชิมลางค่ะ เหมือนอยากจะให้เราได้รู้จักใครเพิ่มเท่านั้นเองนะ อย่าเพิ่งลงลึกดูกันยาวๆ คบเป็นเพื่อนไปก่อน เรียนรู้จิตใจกันไปก่อน เขาอาจจะเป็นคนสนุกสนานดูรีแลกซ์ดูแบบ มันตรึงใจมันถูกใจเรา ขี้เล่นกุ๊กกิ๊กน่ารัก แต่อย่าหลงคารมเชียวนะ ดูให้ยาวๆนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ หมอบอกครบทุกช้อยแล้วเนาะ ทั้งคนที่มีคู่ คนที่เริ่มความสัมพันธ์ และหนุ่มโสดสาวโสดที่กำลังจะมองหาใครสักคน ขอให้ใช้สติ ปัญญาใช้ความรอบรู้และเท่าทัน ควบคุมเกมรักในครั้งนี้ให้ได้นะคะ แล้วมาดูกันว่าปักหลังจะเป็นอย่างไร ขอให้โชคดีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหมอนินให้ด้วย ยังไงอยากให้ช่วยแชร์เพิ่มเติมให้หน่อยนะคะ เพราะว่า หากใครสักคนมีปัญหาเหมือนเหมือนกับเรา และไม่มีทางออก การแชร์ข่าวสารนี้ออกไปสู่เขา จะเป็นการช่วยทำบุญ กับผู้ที่ ตีบตัน แล้วก็กำลังคิดวนอยู่กับตัวเองได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มาร่วมกันสร้างกุศล ไขความข้องใจเกี่ยวกับความรักให้เพื่อนๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ